วันนี้ครูชื่นจะชวนทำ คุกกี้ Levain นะคะ หรือนิวยอร์คคุกกี้ แต่เป็นสไตล์ของครูชื่นนะคะ ตามที่เราชอบรสชาติ สูตรนี้ครูชื่นได้จากเพื่อนที่ตอนไปฝึกงานที่อเมริกานะคะ ครูชื่นใช้เนยสดเนี่ย 250 กรัม เนยอุณหภูมิห้องนะคะ นิ่มๆ
น้ำตาลทรายธรรมชาตินะคะ 100 กรัม ทรายขาว 100 กรัม
ตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ใครไม่มีเครื่องใช้มือคนได้เลยนะคะ แต่เพื่อความรวดเร็วครูชื่นก็จะใช้เครื่องนี่แหละ
ครูชื่นใช้ไข่ไก่2ฟองค่ะ เบอร์2ก็ได้เบอร์1ก็ได้ไม่มีปัญหานะคะ ใส่ลงไป
ปาดขอบห่างนิดนึงนะคะ ให้ส่วนผสมมันลงมารวมกัน ครูชื่นใช้แป้งอเนกประสงค์นะคะ 300 กรัม แป้งข้าวโพดนะคะ 20 กรัม ผงฟู 2 ช้อนชา ผงโซดา 1 ช้อนชา เกลือ 1 ช้อนชานะคะ เราจะร่อนรวมกันใส่ร่อนสุดท้ายนะคะ เข้ากันดีแล้วใส่วานิลา 1 ช้อนชา ใส่เม็ดมะม่วงอบ 200 กรัม ใส่เมล็ดแตงโมอบ 100 กรัม ตามด้วยลูกเกดอีก 100 กรัม
ถั่วที่ใส่นะคะจะเป็นพวก แมคคาเดเมียก็ได้หรือว่าอัลมอนด์นะคะ
ใส่ ไวท์ช็อกโกแลตนะคะครูชื่นมันมีช็อกโกแลตทั้งเป็นกระดุมเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ ก็เลยใส่ไปเลยนะคะอันนี้ อยู่ที่ 150 กรัมนะคะ ใครจะใส่อันไหนมากน้อยก็ได้นะคะ แล้วตามใจชอบ ส่วน ดาร์กช็อกโกแลตครูชื่นมีแบบเป็นแท่งอ่ะมันเหลือครูชื่นก็เอามาใส่ อันนี้ก็อยู่ที่ 150 กรัมนะคะ ถ้ากระดุมเม็ดใหญ่ เม็ดกลางเนี่ย แล้วแต่ใครชอบนะคะ ใส่มากใส่น้อยเนี่ยใส่ลงไปเลย แล้วก็คนให้เข้ากัน นี่ค่ะ
เข้ากันดีแล้วเราจะ เอาเข้าตู้เย็นให้มันเซ็ตตัวสักนิดหนึ่งเพื่อที่จะทำให้ปั้นง่ายขึ้นนะคะ ใส่ช่องฟรีซเลย อันนี้ครูจะแนะนำว่าใครที่ ทำไว้เนี่ยปั้นเป็นก้อนนะคะ เอาแช่ค้างคืน แล้วตอนเช้ามาเนี่ยอบ ค่ะมันจะ สามารถทำไว้ล่วงหน้าได้
อันนี้ก็ เซ็ตตัวดีแล้วนะคะ เราแช่ครูชื่นแช่ฟรีซไว้ ประมาณครึ่งชั่วโมง นะคะ ครูชื่นจะตักด้วย สกู๊ปตักไอศครีมนะคะ ง่ายดี ใครไม่มีก็ชั่งน้ำหนักเอาหรือจะปั้นกะเอาก็ได้ค่ะ ถ้าเราไม่ขายนะ แต่ถ้าเราขายเนี่ยต้องได้น้ำหนักมาตรฐานว่าเราจะขาย อยู่ที่ก้อนเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ นะคะ อันนี้หนึ่งสกู๊ปใหญ่นี้ก็ดูสิจะกี่กรัม ประมาณ100นะคะ100ถึง106 105 กรัมครูชื่นก็จะกะว่า ก้อนละสัก100 กรัมนะคะ คือเราตักแล้วเราก็ปาดข้างนี้นะคะ ปาดข้างนี้ จะชิ้นใหญ่นะคะ พออบนะคะ ข้างนอกมันจะมีความแข็งความ ไม่ถึงกับกรอบนะคะ แต่มีความแข็งข้างในนี่ยังหนึบหนับหนึบหนับอยู่ เดี๋ยวเราอบประมาณ 15 นาทีนะคะ ใช้ไฟ 180 องศา ข้างในมันยังแบบหนึบหนับนะคะ ได้แล้วค่ะ คุกกี้ของเรา สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราทิ้งไว้พอมันเย็นนะคะ มันก็จะแบบ แข็งนอกนะคะ แต่นุ่มข้างใน อันนี้ครูชื่นอบไป 20 นาทีนะคะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ได้ ร้อนนะคะ ตามชอบเลย แต่ถ้าขายนี้ต้องมีมาตรฐานนะคะ น้ำหนักแล้วก็ขนาดควรจะคุม รูปร่างให้ดีนะคะ ในการวางอบเนี่ย จะต้องไม่เอียงไม่อะไรนะคะ คนที่จะทำขายนะคะ เราอาจจะใช้ไปหาซื้อ ถุงเนี่ยค่ะ ถุงซีลเนี่ย เดี๋ยวนี้สะดวกสบาย แบบนี้นะคะ แล้วก็ หาแพ็กเกจสวยๆ นะคะ ชิ้นละ 30 บาทครูชื่นขายกล่องละ 300 นะคะ ก็ออเดอร์ดีมากเลย ใส่กล่อง นะคะ กล่องก็มีหลายรูปแบบเลยนะคะ กล่องกลมกล่องสี่เหลี่ยม จัตุรัสสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีหมด ชื่นใส่8ชิ้นนะคะ อยู่ที่300 บาท กล่องหนึ่ง แล้ว ลองทำดูนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้อย่างนี้แล้วเราก็ ติด แพ็กเกจเราสวยๆนะคะ เราเป็นคุกกี้ที่อร่อยนะคะ Levain Cookies นะคะ ทำก็ไม่ยากนะคะ ขนาดชิ้นได้เท่าที่เราต้องการเลย ชิ้นหนึ่ง 50 60 ถึง 100 กรัมแล้วแต่ใครจะทำแบบไหนนะคะ